สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมดดำทนไม่ไหวสวนกลับกุ้งพลอยขอมาออกรายการอยากเจอศรรามวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาหนุ่มศรรามก็ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ในรายการแฉทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า โดยก่อนเข้าช่วงสัมภาษณ์มดดำคชาภาก็เผยว่ากุ้งพลอยได้ติดต่อมาขอมาออกรายการด้วยจะมาขอเจอหนุ่มศรรามแต่ตัวเองได้เบรกไว้ก่อนบอกอย่าเลยพอเถอะเขาจะมาขอโทษหนุ่มในรายการตนเลยบอกว่าเดี๋ยวสัมภาษณ์เองด้านหนุ่มก็เผยเรื่องราวต่างๆโดยบอกว่าสามารถให้คำตอบทุกเรื่องเกี่ยวกับตัวเองและลูกแต่หากเป็นบุคคลที่สามก็ไม่ขอตอบเริ่มจากประเด็นเรื่องไม่ให้แม่มาเจอลูกว่าสำหรับเรื่องนี้ก็ไม่จริงซึ่งในใบสลักท้ายหลังใบหย่าตนจะเป็นคนที่เลี้ยงดูลูกและให้เขาเจอลูกได้อาทิตย์ละครั้งแต่ช่วงนี้เป็นเพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ขอไม่ให้เขามาเจอเพราะทางน้องวิจิเองก็อยู่แต่ในบ้านเพื่อความปลอดภัยเพราะเราไม่รู้ว่าคนอื่นจะไปเจอใครมาบ้างส่วนที่เขาบอกว่าถ้าไม่เจอตอนนี้จะไปเจอกันที่ศาลก็ได้อันนี้ก็คงต้องดูกันในอนาคตต่อไปให้พิจารณารายละเอียดอีกทีส่วนเรื่องที่เขาบอกว่าเรายิ่งเลี้ยงลูกยิ่งทำให้ลูกมีพัฒนาการช้านั้นตนก็พาลูกไปฝึกทำกิจกรรมเสริมพัฒนาการต่างๆตลอดแต่ด้วยความที่ตนเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ต้องออกไปทำงานตลอดมีปรึกษาแพทย์ซึ่งตอนนี้น้องสองขวบแล้วยังพูดไม่เป็นคำเราควรปล่อยให้เขาเจริญเติบโตเป็นธรรมชาติไม่ควรไปเร่งรีบเขาตอนนี้คนดูแลน้องก็มีพี่สาวคุณแม่วัยเจ็ดสิบเจ็ดปีและพี่เลี้ยงหนึ่งคนมดดำยังถามถึงประเด็นที่โดนอีกฝ่ายโจมตีว่ามีลูกแล้วเมาทุกคืนไม่ทำหน้าที่พ่อไม่เลี้ยงลูกตีสองตีสามไม่นอนซึ่งเจ้าตัวก็บอกด้วยว่าที่ช่วงนี้ถ่ายละครไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตไม่ได้ก็มีแต่รายการที่เราจัดทำให้มีเวลามากขึ้นเลยนอนดูซีรีส์จนนอนดึกและเราจึงใช้เวลาตรงนี้มาขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ที่เข้ามาเอ็นดูลูกเราตอนแรกก็ทำไม่เป็นแต่คนสอนคือวูดดี้ที่มาสอนว่าต้องตอบไปบ้างเพราะเขาเป็นคนที่เอ็นดูลูกเราสำหรับประเด็นเรื่องติดเหล้าตอนนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเรามีลูกแล้วถ้าคิดง่ายๆก็แค่กลางคืนน้องวิจิไม่สบายกลางดึกหรือแม่ป่วยใครจะเป็นคนพาไปถ้าป๊าป๊ายังเอียงอยู่ขอพูดแค่นี้ให้คิดเอาเองประเด็นที่บอกว่าเราไปคุยกับใครไปหาแฟนตามแอปหาคู่คือเราก็ไม่ได้หล่อล้ำไม่ได้หล่อจริงจังมากมายใครจะมาชอบซึ่งมดดำก็ยังพูดว่าประเด็นนี้ไม่เชื่อเลยว่าหนุ่มจะทำเพราะหนุ่มเล่นแอปอะไรพวกนี้ไม่เป็นแน่ๆแต่หาเป็น ไอ จี ก็น่าจะทำเป็นอยู่หนุ่มยังบอกอีกว่าเราเห็นลูกทุกวันเห็นความน่ารักเขา มันจะมีใครก็ต้องพ่อที่จะเป็นหลักให้เขาอยู่ในวันที่เขาเติบโตและประสบความสำเร็จเราเริ่มรักตัวเองมากขึ้นอะไรไม่ควรทำเราก็ไม่ทำเราไม่อยู่วัยเสี่ยงวัยคึกคะนองมันผ่านไปหมดแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ